สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำพระอาทิตย์ ง่ายๆ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ใช้ริบบิ้นสองชุดความยาว ยี่สิบสี่ นิ้ว สี่เส้นนะคะ ทำพระอาทิตย์แล้วก็อีกชุดหนึ่งใช้ความยาว หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง เส้นทำแว่นตา เดี๋ยวเรามาตัดแว่นตากันก่อนนะคะ ตัดมา หนึ่ง นิ้วแล้วก็พับครึ่งค่ะ ตัดปลายให้มันตรงกัน พับเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ตัดเป็นขาแว่นค่ะ ตัดเข้ามานิดนึง แล้วก็โค้งให้เป็นรูปวงกลม จะทำทรงแว่นค่ะตรงนี้ โค้งมา ตามมุมก็ พอถึงมุมก็ลบเหลี่ยมออกไปนะคะ แล้วก็โค้งกลับมาเป็นแว่นขาตรงขาแว่นตรงกลางนะคะ พอคลี่ออกมามันก็จะได้ทรงนี้เลย นี่ค่ะ ก็ตัดเตรียมไว้ตกแต่ง พับพระอาทิตย์กันนะคะ ก็แบ่งครึ่งริบบิ้น พับครึ่งริบบิ้นค่ะ แล้วก็ตั้งฐานสี่ เส้นแรกตั้ง เส้นที่สองคล้อง เส้นที่สามคล้องจากด้านล่าง เส้นที่สี่ค่ะ คล้องเข้าห่วงด้านซ้ายค่ะ ปลายริบบิ้นด้านบนก็เอาเข้าห่วงอีกรอบหนึ่ง ก็จะได้ฐานสี่ จากนั้นบีบให้แน่นค่ะ ทำฐานแปดค่ะ พับทะแยงขึ้น ด้านล่างทะแยงขึ้น ด้านบนทะแยงลง บนซ้ายทะแยงลง แล้วก็ล็อกริบบิ้นค่ะจากนั้นนะคะ หยิบขึ้นมาสี่เส้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม พาดกันไป สี่ พาดทับกันไปแบบนี้ค่ะ มือซ้ายประคองนะคะ นิ้วชี้นิ้วโป้งซ้ายหยิบ ขวาแรกปล่อยลง หยิบด้านล่างขึ้นมา ปล่อยลง หยิบขึ้น ปล่อยลง หยิบขึ้น ปล่อยลง แล้วก็หยิบขึ้นมาพาดทับค่ะด้านบนมีสี่เส้น ด้านล่างปลายริบบิ้นโผล่สี่เส้นแบบนี้ ขวาแรกปล่อยลงค่ะ ถัดมาเข้าห่วงแรกออกห่วงแรก ถัดมาอีกค่ะ เข้าห่วงแรกออกห่วงสอง สุดท้ายค่ะ เข้าห่วงแรกผ่านห่วงสองออกห่วงสาม ดึงให้กระชับเลย เสร็จแล้วพลิกกลับด้านนะคะ เราจะทำการพาดสามค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม พาด หนึ่ง สอง สาม พาดค่ะ เรียงกันไปแบบนี้ พาดไปเรื่อยๆค่ะ ข้ามสามทุกครั้งนะคะ พาดไปทั้งหมดห้าเส้นค่ะ เหลือด้านบนสามเส้น เส้นแรกค่ะ เข้าห่วงแรกถัดจากเส้นสุดท้ายที่เราพาด ห่วงแรกออกห่วงแรก ถัดมาเข้าห่วงแรกออกห่วงสอง สุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วงสองออกห่วงสาม เสร็จแล้วดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านสอดเก็บริบบิ้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สอด สอดไปทั้งแปดเส้นเลยเสร็จแล้วค่ะ ด้านนี้นะคะจะไม่มีรูนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ เราใส่เหรียญจากตรงนี้นะคะ ใส่ทีหลังได้ เราทำตัวเปล่าไว้ได้ค่ะ ทีนี้มาทำมุมพระอาทิตย์กัน มุมพระอาทิตย์ก็คว่ำลง แล้วก็ยกริบบิ้นขึ้นมา แบบนี้เลย ยกขึ้นมาโค้งตามแนวแบบนี้ค่ะ ได้เป็นรูปตัว ยู แบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไปตรงๆ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เป็นการข้ามสาม ไปทับริบบิ้นฝั่งตรงข้ามอยู่ด้านนอก ทับนิดหนึ่งแล้วก็ดึง ดึงให้เป็นมุมแหลม ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ง่ายมาก แล้วก็ทำเรียงไปทุกเส้นเลยดึงตรงนี้นะคะ ระวังริบบิ้นมันหัก ช่วยจับนิดหนึ่งนะคะ จะได้ออกมาสวยๆ โค้งไปเส้นที่สาม เส้นที่สี่ เส้นที่สี่นะคะ ทีนี้เส้นที่ห้ามันจะมีริบบิ้นสองเส้นแล้ว เพราะว่าเราสอดมาจากฝั่งนี้หนึ่งเส้น เราใช้เส้นด้านในนะคะ ที่ยาวกว่าโค้งเข้าไป ครบทั้งแปดมุม ทีนี้ก็ เศษริบบิ้นตัดทิ้งได้เลยค่ะ ทีนี้มาตกแต่งด้วยแว่นตากันนะคะ แล้วก็ ยิงปืนกาวติดเข้าไปแบบง่ายๆเลย ได้แล้วค่ะ วิธีใส่เหรียญก็ พลิกด้านหลังแล้วก็สอดเหรียญลอดเบี่ยงเข้าไปแบบนี้ได้เลยค่ะ